สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้พ่อฐานะครับ ก็อยู่บ้านนะแม่เดือนครับ น้องฟิววันนี้ไปเรียนเหรอครับแม่
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เขากลับโน่นนะทุ่มครึ่งสองทุ่มเลยนะครับเขาไปทำอะไรอะแม่ <laughs> ไปกลับดึกจัง
เขาไปซ้อมลีดค่ะ
ครับผมน้องฟิวช่วงนี้ก็จะกลับดึกหน่อยนะครับ ตั้งแต่ปิดเทอมจนถึงตอนนี้นะครับ กลับบ้านดึกทุกวันเลยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะพ่อฐากับแม่เดือนนะครับ จะมาฝึกกางเต็นท์ก่อน พอดีเราได้เต็นท์ใหม่มานะนั่นก็คือ COODY นะครับ แปดจุดศูนย์ นะครับ ที่ไปซื้อมาจากคลิปที่แล้วนั่นแหละ
ค่ะ อือฮึ
จะบอกว่าพวกเราก็ยังไม่เคยกางนะครับ
ใช่
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ เดี๋ยวมา unbox กันเลยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้างในกล่องใบนี้นะครับ แต่บอกได้เลยว่ามันใหญ่มากนะแม่ เมื่อกี้พ่อยกคนเดียวไม่ไหวนะ รอบนี้ที่ซื้อมานะก็จะมีเป็นเต็นท์นะครับ อยู่ในกล่องนี้เลยยังไม่เคยแกะนะครับ ก็ซื้อมาจากร้านวันนั้นก็มาแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นปั๊มลมนะครับ เอาไว้สูบลมนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องใช้ มือปั๊มเอานะครับไม่ต้องสูบ
ที่จริงไม่ ไม่ซื้อก็ได้ เขามีแถมมาในกล่อง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
แต่ว่าเราต้องสุบ
เออมันเพราะว่ามันเหนื่อยนะ
งี้ ใช่
เออก็เลยมองว่าเอ้ยเราซื้อไว้ไม่เป็นไรเพราะว่าเต็นท์เรากางกันบ่อยอย่างน้อยๆเอาไว้สูบตรงสูบเตียงสูบโน่นสูบนี่นะสูบที่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังได้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถเป็น power bank ได้ด้วยนะครับในตัวเขาแล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินก็ได้นะครับตรงนี้นะถือว่าดีมากเลยนะครับอ่ะมา มัวแต่พูดไม่ได้แกะสักทีหนึ่งอ่ะแม่พร้อมแล้วลุย อ่ะครับกรีดดีๆนะแม่ไปกรีดเอาเต็นท์ขาดนะเว้ย <laughs> จบข่าวเลยนะ อ่ะราคาที่ซื้อมาวันนั้น สองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับสำหรับตัวเต็นท์นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้นะเป็นกระแสที่แบบโอ้โห ดีมากนะครับโอ้โหสองชั้นสามชั้นเลยเหรอแม่
โอ้เขาห่อมาอย่างดีใช่มันก็เลยหนักกอง
เอาล่ะเฉพาะกล่องอย่างเดียวสิบโลแล้วมั้ง
เออ
อ่ะแม่ถือกล้องเดี๋ยวพ่อยกเอง
อืม
เดี๋ยวมายกออกกัน เฮ้ยมันเป็นผ้าแม่ เฮ้ยเดี๋ยวมาดูก่อน
อะไรคะ
เฮ้ยเขามีสติกเกอร์ให้ด้วยเหรอ นี่
อืม
แกะมาปุ๊บเหมือนคู่มือคู่มือหรือสติกเกอร์เดี๋ยวขออนุญาตแกะมาดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นสติกเกอร์นี่ก็เฟี้ยวเลยอ๋อมีสติกเกอร์ให้สองชิ้น
ค่ะ
อันนี้คือเราแกะกล่องใหม่เลยนะเดี๋ยวนะครับ COODY อ่ะนี่ฝั่งนี้นะ
เอ้ยติ๊กเกอร์ก็สวย
น่ารักนะครับมีสองแผ่นนะ
อืม
เห็นไหม แล้วก็จะมีคู่มือให้นะครับนี่ อ่ะนี่เลยจะเป็นคู่มือให้เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับเอาล่ะแผ่นอะไรเอ่ย
กันชื้น
กันชื้นนะ โอ้โห ว้ายแม่
<laughs>
เอาล่ะ
ใหญ่มาก
ตั้งใจว่าอะไรว่าเราจะซื้อเต็นท์ให้เล็กลงแล้วก็ขนย้ายให้ง่ายขึ้น
อ่า
ทำไมมันใหญ่ขึ้นวะ
มันบวม
โอ้โห
<laughs> ไหวไหมไหวไหม โอ
โอ้โห
้
อ่าตัวเต็นท์นะครับแกะออกมาแล้วอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะใหญ่มาก
คือ นี่เลย นี่อยู่ตรงนี้โคดี้นะครับ
อืม
เฮ้ยเขามีอะไรให้มาด้วยแม่ตรงนี้
เหมือนในนั้นไงแทะเขาใช่
แท็กเขาใช่ไหม อันนี้เป็นแท็กเขานะครับ
ของแท้
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน
เอามาอีกกล่อง
เดี๋ยวมาดูในกล่องกันมีอะไรมั่ง อันนี้คือไม่เคยแกะเลยนะครับแกะครั้งแรกนะเห็นไหม เขาเขียนว่า แอร์เต็นท์ แปดจุดศูนย์ นะครับ เฮ้ยเขาแถมแอร์ด้วยเหรอ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม ก็เป็นเต็นท์เสาลมนั่นแหละเออล้อเล่นล้อเล่นนะครับทุกคน เอาล่ะ เราอ่ะต้องมาซ้อมก่อนเนี่ยเดี๋ยววันที่ไปกางจริงนี่ไปยืนงงอยู่หน้างานนี่มันเหนื่อยนะ
อืม
เอาล่ะมีอะไรให้บ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ภายในกล่องอันเล็กนี้นะครับ อ่ะมา เฮ้ยยาคลายกล้ามเนื้อเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> เพราะมันหนักมากดีว่ะแม่อันนี้จะเป็นชุดป่าอ่ะแม่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับเขาจะเป็นชุดป่าของเขานะครับนี่รั่วตรงไหนปะตรงนั้นนะมีให้หนึ่งแผ่นสองแผ่น สามแผ่นสี่แผ่นแล้วก็แบบมีเหมือนปัดด้วยที่ปัดทำความสะอาดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกาวนะครับนี่ให้สองหลอดเฮ้ยอันนี้ถือว่าดีจริงๆเราก็ซื้อเต็นท์มาอันเนี้ยเป็นหลังที่เก้าแล้ว
อ่ะฮะ อืม
นะครับเอามาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ในถุงอันนี้มีอะไรบ้าง
อือหือ
โหนี่อันนี้ก็หนักแล้วไอ้นี่ก็หนักเหมือนกันนะแม่ โอ้โห
โอ้
อ่ะมามาดูใกล้ๆถุงเขาโคดี้เลยนะครับนี่
กิโลเนี่ย อืม
เดี๋ยวมาดูกัน เอาล่ะเดี๋ยวมาเปิดกันเลยในถุงนี้มีอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะอ๋อ tarp แม่
อือหือ
มันคือ tarp เออที่ที่เลือกซื้อเต็นท์หลังนี้ก็เพราะอันนี้ด้วยนะ
อืม
คือเราไม่ต้องไปซื้อแยกเขามีให้มาเลยนะครับนี่
ค่ะ
พับมาให้อย่างดีแล้วก็ด้านในมีอะไร อ่ะเดี๋ยวขอดู
ที่อันนี้ผ้ารองป่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน
อันนั้นสมอ
ขอดูก่อนขอดูก่อนนะครับ แต่น้ำหนักแบบนี้ไม่น่าเป็นอย่างอื่นไปได้นะครับน่าจะเป็นสมอแหละแล้วถุงใส่เขาก็เป็นผ้านะ
อืม
โอ้โห สมอไม่มีคำว่าก้องแก๊งครับทุกคน อย่างดีเลยเนี่ยดีมากนะแบบเนี้ย
โอเค
เราเรามีใช้อยู่แล้วก็ถุงเขาเป็นผ้านะครับอย่างดีเลยนะเดี๋ยวขอวางไว้ก่อน
อืม
อ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับ ถืออันไหนก่อนดีอ่ะอันนี้ก่อนแล้วกันเห็นก่อน
อันนี้คือแผ่นอะไรอ่ะ
อันนี้หน้าต่างตรงหน้าต่างเขาแม่มันจะเป็นแบบใสก็ได้มันจะเป็นซิปเห็นปะ
โอ้
แบบ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ที่ดูคนอื่นเขารีวิวอ่ะมันจะมีแบบใสแบบนี้ปิดไว้ให้มองเห็นด้านนอกแบบชัดเจนเลยเวลาฝนตกฝนตกจะได้ไม่สาดด้วยเป็นแผ่นใสนะครับเนี่ย
อืม หรือแผ่นมองดูดาว
เออแต่ว่ามันเป็นหน้าต่างด้านข้างนะเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
คือถ้าพูดผิดอะไรยังไงไปก็ต้องขอโทษด้วยเพราะนี่มันคือครั้งแรกของพวกเรานะครับ แผ่นนี้ เอ๊ะแผ่นนี้หรือเปล่าที่มันเป็นแผ่นเหมือนเช็ดเท้าด้านหน้า เนี่ย
ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อน
นะตอนตอนที่เห็นตัวอย่างที่ทางร้านเขานะครับนี่
อืม
แล้วก็อันนี้เอ๊ะอันนี้คืออะไร อันนี้ก็สมออีก อันนี้มีสมอมาให้อีกนะครับ อันนี้รู้ว่าแหละ สูบแม่ สูบลม
อืม
ถ้าใครไม่ซื้อตัวเครื่องปั๊มแบบเราอ่ะ เขาก็จะมีสูบแบบนี้ให้นะครับ
ใช่
นี่เป็นโคดี้นะครับ แล้วก็มีมาตรวัดอยู่ข้างบนด้วย นี่
อืม
เห็นไหม มีมาตรวัดอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะเขาบอกว่าสูบให้ถึงสีเขียวก็โอเคแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เนี่ย ถุงเขาจะเป็นถุงรูดแบบนี้นะครับ นี่ มันสามารถรูดอย่างนี้ได้ แล้วก็ปล่อยออกมาอย่างนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอะไรครับ นี่เปิดถุงมาจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้มีกี่ถุงเนี่ย
ถ่ายไว้กันลืมไง <laughs> เดี๋ยวตอนเก็บจะได้มาดู เอาละ ไม่เล็กนะครับ โอ้โห ขอเทออกก่อน เอาละ โอ้โห เฮ้ย วัสดุเขาดีแม่
อืม
ถ้า ถ้าในมุมพ่อในราคา สองหมื่นหกพัน กว่าบาทเนี่ย ได้เต็นท์อารมณ์ประมาณนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ
ใช่
สมเหตุสมผลกับราคานะครับ
เพราะมันเป็นเต็นท์ผ้า
ใช่ เออ ใช่เขาเป็นเต็นท์ผ้า อ่ะ มา เดี๋ยวมาดูกัน ปลดล็อกตรงนี้ อ๋อเขามีเชือกนี้ให้ด้วย
อืม
เอาไว้รัดนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะ อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ เอาไว้รัดให้มันแน่น ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าประตูอยู่ฝั่งไหนนะ เดี๋ยวขอออกกลางออกมาดูก่อน อ่ะ ตอนนี้เราเจอจุกลมเขาแล้วนะครับ นี่จุกลมเขาอยู่นี่นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราวางไว้เต็มหน้าบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวสูบลม กล่องนี้คืออะไร กล่องนี้คือปั๊มลมนะครับ ที่เราสั่งมานะ นี่เลยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ จำไม่ได้วันนั้นว่า สี่พัน เท่าไหร่ สี่พันห้าร้อย ป่ะ
ไม่แน่ใจ
ถ้า ถ้า ถ้าบอกราคาผิดขออภัยด้วยนะครับทุกคนจำไม่ได้จริงๆ อ่ะ มาเปิดออกมาดูนะครับ อ๋อเขามีให้มาเป็นกระเป๋าแบบนี้เลย มาเป็นเซตเลยนะครับทุกคน เป็นกระเป๋าใส่สีดำนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาดู โห ออปชั่นเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เปิดมาก็จะมีเป็นตัวเครื่องให้ นี่ อ่ะ นี่เลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับ หน้าตาแบบนี้นะ ตรงนี้เป็นที่เสียบชาร์จไฟแน่เลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น อ่า ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จแบตได้นะครับ อันนี้เปิดไฟได้นะครับ อ่า มา อันนี้จะเป็นเซตของเขานะครับ ก็จะเป็นมีท่อนะ นี่เลย อันนี้จะเป็นชุดท่อนะครับ ที่ให้มานะครับ อ๋อ หัวเขาจะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ เอาไว้หมุนเข้าตรงนี้นะครับ อ่ะ หมุนเข้าไป เอาละเรียบร้อย แต่หัวเนี่ย หัวเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นรูไหน คือเขาให้มาเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องไปเทียบก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเขาปล่อยมานะ เขาปล่อยมา เดี๋ยวเราลองหมุนกลับเข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกลียวนะครับ หมุนออก ตัวนี้มันจะมีเกลียวอยู่แล้ว ไม่ต้องไปขันอะไรเลยนะครับ แล้วเราก็หมุนเข้าไปนะครับ
ขึ้น
เดี๋ยวแป๊บนึงต้องรอแป๊บนึง
อ๋อขึ้นขึ้น
เอาล่ะ ขึ้นแล้วนะครับ น่าจะต้องช่วยจัดทรงก่อนแม่
เดี๋ยวรอเขาขึ้นแป๊บ
เพราะว่าเราเราไม่ได้ยึดไว้ไง ต้องค่อยๆจัดก่อน เดี๋ยวต้องช่วยเขาไม่งั้นเดี๋ยว เพราะว่าแรงดันเขาน่าจะไม่ค่อยพอ ต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะบางคนบอกหกนาทีอ่ะแม่ พอมันดังปุ๊บเนี่ยเราต้องต้องปรับเพิ่ม หลังจากที่สูบลมไปก็ไม่เกินแปดนาทีนะแม่
ใช่
แป๊บเดียวเองเสาเขาก็ตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า พวกเราเองอ่ะไม่ได้ลงสมอนะครับ อ่ะตอนนี้ก็อัดลมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยพอเข้ามาข้างในไม่เล็กนะแม่
ว่าง
กว้างเลยนะ นี่นอนแบบสบายๆเลยนะครับ เอาเบสเวย์มามากางเนี่ยห้าฟุตได้สบายๆนะ พูดง่ายๆเลยสี่คน
อืม
นอนได้นะครับสำหรับเต็นท์หลังนี้นะ เอ้ยดีอ่ะ ที่เลือกซื้อเต็นท์หลังนี้เพราะเลยว่าหนึ่ง ดีไซน์ของเขาด้วยแหละ มันสวยมันน่ารักมินิมอลนะครับ แล้วก็
มันเหมือนบ้าน
อ่ามันเหมือนบ้าน และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ที่ชอบที่สุดก็คือท่อแอร์ใช่ไหมแม่
ใช่
ปกติเวลาเรากางเต็นท์เนี่ย เราจะเอาแอร์เนี่ยไว้ข้างนอก เอาท่อเสียบเข้ามานะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องแง้มแถวๆนี้ไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสักมุมหนึ่งใช่ไหมเพื่อเอาท่อแอร์เข้าไปนะครับ แต่สำหรับเต็นท์หลังนี้นะครับ นี่ เขามีตัวใส่ท่อนะครับ ท่อแอร์ด้วยนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเต็นท์นี่เขามีอ่าสายให้ด้วยนะครับ แค่ลงสมอแล้วก็มีตัวเชือกดึงให้นะครับ เย็บก็ค่อนข้างหนาแน่นนะ เชือกก็เส้นใหญ่นะครับ ถือว่าสวยเลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เขาเป็นไง อ๋อ เขาเป็นตีนตุ๊กแก นี่ไง โอเค เห็นละ ตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ อ๋อ มันสามารถม้วนเก็บได้นะครับ อืม เฮ้ย งานเขาดีอ่ะ
ใช่หน้าต่างก็เยอะ
ผมใช้คำว่างานเขาดีนะ งานเขาละเอียดเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ท่อแอร์นะครับ ออกนะครับ มันจะมีท่อสองท่อใช่ไหม อากาศเข้ากับระบายความร้อนออกนะครับ สองท่ออยู่นี่นะครับ แล้วก็ซิปด้านล่างที่ผมบอกเมื่อกี้อ่ะ มันคือซิปอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นช่องที่เอาสายไฟเข้าในเต็นท์เรานะครับ นี่เลย เฮ้ย เขาออกแบบมาดีมากนะ ตรงนี้จุกลมนะครับ เขาปิดไว้นะครับ อย่างดีเลย นี่ เอ้ย งานเขาดีอะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันดีกว่า โอ้โห ทั้งตีนตุ๊กแกทั้งซิปนะครับ โอ้ ดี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  ถือว่าดีเลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อย อ๋อตรงนี้มีเชือกให้อีกนะครับ นี่เอาไว้ล้างแบบดึงเฉียงอย่างเงี้ย เออดึงอย่างนี้ได้ หน้าต่างเยอะมาก
ใช่ ยังม้วนไม่เสร็จเลย
อ่ะเมื่อกี้พ่อเปิดฝั่งนี้ไว้นะแล้วด้านบนเนี่ยเขามีสายให้ด้วย นะครับน่าจะเอาไว้แขวนไฟหรือว่าตากผ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะ
แขวนไฟที่เขามีตัวอย่างอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ลมเราอะยังอ่านไม่เต็มที่นะครับอันนี้
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สมองไง
ลอง ใช่มันเลยไม่ตึงมากนะถ้าดึงตึงๆก็น่าจะโอเคแล้วแหละแม่ เฮ้ยแต่
นั่นถุงใส่ของปะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
ใส่เสื้อผ้าได้ไหม
มันเหมือนเอาไว้เก็บของอะไรอย่างนี้ นี่ไงซิปเขาอยู่นี่ มันเป็นเหมือนกระเป๋าใส่ของอ่ะเออจริงด้วยแม่ เฮ้ย รายละเอียดเขาดีนะ เออรูดจากด้านนอกเว้ย
อยากเก็บอะไรก็หย่อนหย่อน
<laughs> ใช่ใช่แม่ เออ รายละเอียดเขาดีนะ แล้วโดยรวมเนี่ย น่ารัก คิดถูกแหละที่เอาสีเบจมาเพราะว่ามันทำให้สว่างแม่ มันจะไม่ค่อยทึบ บางคนชอบสีเขียวมันจะไม่เลอะ
อืม
สีดำก็จะดูแบบเคร่งขรึมดูแพงอะไรอย่างนี้ นี่นะครับ ด้านบนนะ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนช่องระบายอากาศนะครับทุกคน เราก็สามารถค้ำไว้ได้นะ ให้อากาศมันถ่ายเท เพราะด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวมุ้งของเขานะครับ นี่เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้นะ เราแค่ดึงออกนะครับ ประมาณนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่านอนอะไรเงี้ยดูแล้วอึดอัดใช่ไหม เราก็นี่ ถ้าเกิดเราปิดหมดนะ เปิดไว้นิดนึงก็ได้ ให้มันระบายอากาศนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มันจะมีเป็นส่วนซิปเอาไว้ให้ต่อด้วยนะครับทุกคน นี่ เอาไว้ต่อห้องได้นะ เพราะว่าเนี่ยแม่
อ๋อ
เออ ด้านบนนะ แล้วนี่ภายในเต็นท์นะครับ กว้างอย่างนี้เลยครับทุกคน
อืม
อ่ะแม่ลองเข้ามาดู
นี่
เฮ้ยหลังใหญ่นะ
ใช่
พ่อชอบตรงที่แบบมันกางง่ายอ่ะแม่ เนาะ
แล้วเดินเข้าสะดวกเหมือนเดินแบบอยู่ในห้องเงี้ย
เออ ไม่ต้องก้ม แม่เดินไปตรงริมดู ริมหน้าต่าง ก็ยังสูงอยู่นะ หรือว่า
ใช่
แม่เตี้ย ไม่ <laughs> ดูกระพริบตาช้าละ
อืม
ตรงนี้แม่ชอบไหมนอนกลางคืนแบบเฮ้ยนอนดูดาวอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ไหม แล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากดูสามารถปิดได้ใช่ไหมแม่
ใช่
ถือว่าดีนะ เออ ตอบโจทย์อยู่นะ
อืม
นี่พ่อชอบตรงนั้นที่เขาออกแบบมาตรงนี้แม่ อยากหยิบอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถหยิบเปิดซิปจากด้านนอกแล้วหยิบได้
อืม
เออ แล้วก็ฝั่งโน้นจะมีถุงไว้วาง ไว้ใส่ของ โทรศัพท์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้
ใช่ไว้ชาร์จแบต
อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มีให้นะครับ โดยรวมถือว่าโอเคแม่
อืม
เนาะ อ๋อ นี่ไงตัวตะข่ายที่บอกนะครับ นี่ด้านนอกนะครับ พอเราเปิดเสร็จนี่เห็นไหม มองเห็นนะครับ
อืม
เสาเขานี่ดูแข็งแรง ตัวเนื้อเสาก็ดูหนาด้วยนะ
ง่ายอย่างเงี้ยมันกางง่าย
อ่า
อืมแต่แม่เห็นเขารีวิวนะว่าฝนตกหนักๆน้ำท่วมน้ำไม่เข้านะ
น้ำไม่เข้า
ใช่เพราะไอ้ตรงนี้พ่อเห็นปะ
อ๋อ มันยกขึ้นมาสูง
อ่าใช่ดูผ้ายางเขาดิ
อืมอืมอืมยกขึ้นมาสูง
เออเห็นปะ
ยกสูงใช่เป็นคืบเลย
เออใช่
นี่ยกขึ้นมาสูงนะครับ
อย่างถ้าเป็นอันอื่นอ่ะมันไม่ได้ยกอย่างนี้นะมันก็พอใช่
บางทีมันเตี้ยใช่ไหม
อันนี้คือข้อดีของเขาอยู่นะ
อ่า ครับ อ๋อ ตรงนี้ยังมีที่ใส่อะไรอีกเนี่ย เออ มุมเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเขาเยอะนะ
เหมือน power bank ไงแล้วก็ต่อไฟ
อ๋อ ใส่ได้เออ
ก็เสียบไง
เฮ้ย ถือว่าโอเคนะแม่
ใช่
แล้วก็ขอดูตรงนี้นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวขอเอาตัวมุ้งลงก่อนแม่ถือหน่อย เดี๋ยวพ่อขอเอามุ้งลง ลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราเอามุ้งลงนะครับ มันอากาศข้างในเนี่ยเป็นยังไง อืม มันก็ดูอากาศถ่ายเทนะ เนาะ
อืม
เดี๋ยวขอฝั่งนี้ลงด้วย เนี่ยจัดห้องสวยๆนี่น่านอนเลยแม่
ใช่ ก็เดี๋ยวคืนนี้ให้พ่อมาลองไง
<laughs>
ว่าโอเคไหม
ในนี้เหรอ
เออ
คนเดียวอะนะ
เออ
พ่อต้องลากแอร์เข้ามาด้วยปะ
อืม
ไม่ต้องอะนะ
หรือจะลองลากมาดูก็ได้นะ เออ
ก็นอนสบายดีครับ
ใช่
เฮ้ยแต่พอปิดแล้วแม่รู้สึก มันอากาศมันก็ถ่ายเทเนี่ยเราเปิดพัดลมอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ลมก็เข้าสบายเลย เนี่ยครับ คือถ้าเกิดพูดผิดอะไรไปต้องขออภัยด้วย เราก็แกะครั้งแรกอะนะ
อืม
อ่า ไม่ไม่ค่อยแม่นเหมือนกันนะครับก็
ถ้าแบบใครรู้ก็มา
เม้นได้ใช่
แนะนำเราด้วย
นี่คือครั้งแรกในการแกะของเรานะครับ เห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นแหละ
เราจะได้
อธิบายให้มันเข้าใจง่ายอะไม่มีศัพท์ทางการ
เออ ถ้าเราทำผิดก็แนะนำเราได้
ทางการเท่าไหร่หรอก
เราก็จะได้แบบเออ
ไปแก้ไข
ใช่
อ่ะ นี่เลย อันเนี้ยที่เขาแถมมาเนี่ยแม่ เนี่ยมันจะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมาแม่ แล้วมันจะเป็นซิปต่อ
อืม
เดี๋ยวขอต่อนะแม่มาดูหรอก
อืม
ตีนตุ๊กแกมันต้องอยู่ด้านในนะ
อ๋อ
เอาละครับ ตัวแผ่นใสเนี่ยเขาจะให้มานะครับ แล้วก็เขาจะมีเป็นตัวข้อต่อซิปนะครับ ตรงนี้ให้เลย พอเราประกอบเสร็จใช่ไหมเราก็จะรูดนะครับ รูดปิดทุกมุมเลยนะครับ เขาก็จะเป็นแผ่นใส เอาไว้นั่งมองข้างนอกเหมือนแบบเป็นห้องกระจกอ่ะ อันอันนี้ผมไม่ได้รูดนะ เนี่ย มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละ เป็นแผ่นใสแล้วสามารถมองเห็นด้านนอกได้นะครับ ประมาณนี้เองนะครับ เขาจะมีเป็นตัวข้อต่อซิปตรงนี้ให้นะครับ นี่เราก็เอาไปต่อกันนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ลูดลงมานะครับ ลูดยาวลงมาเลยนะครับ เนี่ย หรือมาฝั่งนี้ก็ได้นะเหมือนกันนะครับ ไปฝั่งฝั่งไหนก็ได้ แต่พอดีผมมือเดียวไง ไม่ถนัดนะครับ ไม่เป็นไร ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู มันก็เนี่ย เห็นไหม เราก็เสียบเข้าไปแล้วก็ลูดลงมานะครับ ก็ใช้ได้แล้ว แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ มันใช้งานง่าย ถ้าไม่ใช้แล้วก็แค่ดึงตีนตุ๊กแกออกนะครับ แล้วก็ถอดจากหัวตรงนี้ได้เลย อ่ะ นี่ก็ดึงออกมาประมาณนี้นะครับ ไม่ใช้เราก็เก็บไว้นะครับ
อ่ะ ต่อไปแผ่นนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรก่อน
นี่ไงเรามาแปะ นี่ไงผ้าเช็ดเท้า
อ๋อ แม่
ฮะ
ปกติอะตรงนี้เราต้องวางผ้าเช็ดเท้าแต่อันนี้เขามีมาให้ด้วย
ใช่
เป็นแผ่น
ใช่
รอง
มีตีนตุ๊กแก
โอ้โห ถือว่าดีนะ เออ เนี่ยวางเข้าไปเนี่ย ใช้ได้เลยอ่ะ แล้วก็อย่างที่บอก มันจะเป็นเหมือนเอาไว้วางรองเท้า
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเอาผ้าเช็ดเท้าไปเราก็วางแบบนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่
สวยเลยนะครับ
อืม
นี่ แล้วก็เช็ดเท้านะครับ ก่อนเข้าเต็นท์แล้วก็เดินเข้าไปในเต็นท์ได้เลย อ่ะ ก็วันนี้มากางเต็นท์ COODY แปดจุดศูนย์ ถือว่าไม่ยากแล้วก็ง่าย
อืม
แล้วก็ของที่ให้มาค่อนข้างจะครบ สิบเต็มสิบ แม่ให้เท่าไหร่
แม่ก็ให้สิบนะ
พ่อก็ให้สิบ
เพราะว่า เพราะมันมีที่ช่องอันเนี้ยคือแบบ
ช่องแอร์
ใช่แล้วก็แบบว่า
เอาสายไฟเข้า
อ่า
เพราะปกติอ่ะ เต็นท์ทุกหลังของเราเลยแปดหลังอ่ะ มันไม่มีช่องแบบนี้
อ่า
แล้วเวลาเสียบท่อเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีความรู้สึกว่าระแวงเหมือนกันเวลานอน
อืม
อาจจะมีพวกงูตะคงตะขาบเข้ามาเนี่ยมัน
ใช่มันปิดไม่สนิท
มันดูแล้วมันอันตรายใช่ไหมแม่
อืม
บางทีเรานอนตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยเราไม่รู้ เนี่ยเราชอบแง้มไว้อย่างเงี้ยไหนอะอ่ะเนี่ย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 เราจะแง้มไว้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็จะเข้า
แล้วก็เอาท่อเข้ามาหรือออกไปนะครับ
อืม
มันก็จะมีช่องอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยบางทีท่อแอร์มันใหญ่ใช่ไหมมันก็จะเหลือเศษไว้อย่างเงี้ย บางทีเราก็กลัวงูเงออะไรเลื้อยเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็อันตรายนะครับ พอเป็นอันนี้ปุ๊บรูท่อมันจะพอดีเลยแม่รูท่อแอร์มันจะแน่น
อืม แล้วมันมีที่ปิดด้วยนะมันมีแบบสายรูด
สายรูดใช่
เออแบบให้พอดีกับตัวท่อแอร์เรา
เนี่ย รัดรัดไว้เลยว่างั้นอืมนี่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 แบบนี้เลยรัดไว้ให้แน่นเลยนะครับ
อืม อืม
เนี่ยถึงบอกว่าเฮ้ยมันก็ตอบโจทย์นะแม่เนาะ
ใช่
ถึงบอกไงแม่เดือนบอกว่าเอ้ยให้สิบเลยหลังนี้นะ ยังไม่เคยกาง ในสถานที่จริงไว้เดี๋ยวเอาไปกางแล้วรอดูด้วยขึ้นบ้านใหม่ของเราจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะพ่อฐานแม่เดือนนะครับ ก็มากางเต็นท์ COODY ครั้งแรกนะครับก็ถือว่าประทับใจแล้วก็รอดู อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ ว่าเราจะไปขึ้นบ้านใหม่ที่ไหนนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอตัวพบใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย